ไปแล้วพุ่นพุ่น ไอ้กระไพไปก้มเบิ่งบาทนี่เนาะเสียได้ได้บ่นี่ กระไพเฮได้นะ เออให้เจ้าของเพิ่นเบิ่งก่อน เรียบร้อย ติดเลยบ่น็อตบัดนี้ นี่เพลงไม้ทองคำครับพี่น้อง มาจากรายการไม้ทองคำทอนน็อต ปีนี้ปีไม่ได้มื้อนี้ปิดบ่อซ่องอ่ะ รายการไม้ทองคำตกนี่ปีนบางกลาง สามรอบบัดนี้ มิสเตอร์น็อต <laughs> กล้ามเป็นกล้ามนอนแล้วเนาะ แข็งแห้งในคนนี่คือพ่อขนาด กล้ามเป็นมืดแก้มเห็นแหละผู้แหละกล้ามเพิ่นนะ <laughs> เขาเฮียนแล้วบ่ พูนกล้ามจนใหญ่เลยโอ้ไปเขาก็ย่านแล้วนี่ <laughs> เขาย่านแล้วนี่เว้าแพงเว้าบ่หยุดซ้ำมึงแพงแล้วจะเอาคน
แม่ไม่เสียไปใช้พูดไปห้องเฮงใช้พูด
บ่ นะต
บ้านเฮาเฮาคือ เขาจะได้ไปเงินหลาย
เออ
เขาไม่ได้โทษเลย
เออสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและหักแพงเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาลิดมาเที่ยวที่บ้านหนองคำแฮดพี่น้อง มาเบิ่งหนองน้ำ เพื่อจะดูน้ำออกพี่น้องเอ้ย ดูให้แห้งกันแหละว่า สิมีปลาหน่อยปลาลาย ประมาณใดพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันบกเบิดน้ำมันไปแล้ว ลายลายอ่อนพี่น้องลายแกนร่อนแล้ว ประมาณสองแกนร่อนสามแกนร่อนนะบ่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ยังบ่บก ผู้ ซุปเปอร์สตาร์ นักห้องไม้ทองคำ <laughs> น้องน็อตพี่น้องเอ้ย ลิ่นสายน้ำแตก จวดจวดอยู่ คือสิยังเหิงเติบเพื่อสีแห้งนี่คือสีกลุ่มอยู่มื้อนี้เรียกว่า อ๋อพี่น้องติงในบ้อนแล้วพี่น้อง ป่ายัง ป่ายังผู้พี่น้องเอ้ยเห็นแต่ในน้ำ ติงบัวบัวอยู่ <laughs> โอ้ย เบิดไปแล้ว ลิตรกลัวๆพี่น้อง เมื่อกี้นี่ ยังบ่แห้ง เมื่อกี้เอามาใส่อีกบ่มา ก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย คือสียังหลายอยู่น้ำนี่นะ แต่นี่หาคำพูดแล้วบ่ายโมงเลยสิแห้งอยู่สั่นกะ โอ้ถัดมาทางนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนเพิ่นดูตกก้าตกโก ตกก้าบ่จังไดเขียวงามพอปักพอดำแล้วทางนี้เนาะ บรรยากาศยามทงไห้ ยามไห้ยามนาพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็เป็น ฤดูยามไห้ยามนาเนาะ ว่าอะไรกะมาฮอด เดือนหกค่อยๆพี่น้องเอ้ยใกล้จะเข้าสู่เดือนเจ็ดลาว เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นนา ฝนแล้วพี่น้องเดินทางไปทางใด ไปมาทางใดก็สิยากลำบากแน่นอนนึงเนาะต้องพกพา อัน คันจ้องหรือว่าคันห่มหรือเสื้อกันฝนไปน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ยามนี้ ถ้าฝนชนท่าสิตกได้ตลอดตกได้ทุก เวลาพี่น้อง นี่เสียงน้ำโตจากพี่น้อง ทางเพิ่น สูบขึ้นมาใส่เพิ่นจะเอามาใส่หนองนี้ ปล่อยมาหนองนี้ ยังบ่ได้แห้งเพิ่นว่า หนองตัวนี้ก็ยังบ่แห้ง คือสิยังหลายเติบหนองนี้ นี่คือนาน้องมีลี่พี่น้องไว้เนาะหลายคนหลาย เอฟ ซี หลายๆท่านก็อาจสิฮู้คุ้นเคยแล้วก็อาจจะฮู้จักหรือว่าได้ยินชื่อได้ยินเสียง ของทางน้องมีลี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้แวะมาเยี่ยมมายาม มาหาทางทิศอองเพิ่นพี่น้องได้ยินว่าปวดแอว เจ็บแอวมาได้สองสามมื้อแล้วบ่ได้ไปถ่ายคลิปทำคลิปทางใดขับรถเดินทางไปทางใดก็ ย่านมันเครื่องว่าซั่นเนาะก็เลย ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเพิ่นก็บ่ได้เป็นนัก บ่ได้เป็นลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะมาทางนาพ่อแม่น้องมิลี่ก็เลย ได้ถ่ายทำ บรรยากาศ ธรรมชาติยามท้องไร่ท้องนาให้พ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมเนาะ ว่า แต่ละวันนี่ บ่าวกับไพ่นี่ไปจุดใดจุดใดพี่น้องเอ้ยให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชม กิจกรรมประจำวันนั่นแหละว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังน้ออยู่ไส ได้เบิ่งได้ชมตื่มนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าสิพาพ่อแม่พี่น้องเฮาเดินย่าง หอบหนองพุ่นแหละเลาะๆไปทางพุ่น ว่าน้ำสิยังน้อยยังหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ยไปลุ้นน้ำกัน ไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้อง เฮ็ดหยังน้องน็อต เล่นน้ำบ่ ลงงุมป่าไปแม่ ไปลงงุมป่าไป บ่ลงบ่
ให้น้ำมันแห้งก่อนจะเห็นปลาค่ะ
เอ้า งุมเอารถไปยัง
เอ๊ะมันบ่ได้
บ่ได้
เออ
เอ้าเจ้าจะหายไปใช้น้ำบัดนี้
เอา
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ยตามภาษาเด็กน้อย กำลังดื้อพี่น้อง เด็กน้อยกำลังดื้อพี่น้อง คันได้จับไม้นี่ก็ จนว่าเบิดแบตว่าซั่น กับบ่ปะ นะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่อยากไปประกวดร้องเพลงไม้ทองคำ <laughs> คือจะเป็นศิลปินในอนาคตพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ใกล้บ่แม่นใกล้อย่างไร ใกล้สิหิวเขา นะเวลาตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำก็ยังหลาย คันสิลงงุมก็ย่านบ่ได้เนาะอ๋อป่าบ่อนมัน เพิ่นว่าว่าอยู่ ยังบ่หอบขนองได้พี่น้องเอ้ยนี่ฮะ ยังยากมาฮอดอยู่นี่โอ้ นี่ก่อไผ่พี่น้องเอ้ย เขียวงามไม่ดีนี่เนาะ ใบไม้ ยามนี่พี่น้องเอ้ยยามฤดู ฝนตกเออ ก่อไม้สังไผ่บ่ก่อไม้เลี้ยงน้องนี่ ไม้สังไผ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมักปลูกไม้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ต้น ต้นไม้พะยูงพี่น้องเอ้ยต้นต้นไม้พะยูงนี่เนาะ บ้านบ่าวไผ่ว่าไม้พะยูงพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกไว้นี่มันคันนอง ต้นนี่คือสิแม่นต้นไม้ดูลายบ่ ต้นไม้ดูลายบ่หรือว่าจังได คุ้นๆนะแต่ว่าบ่ฮู้เพิ่นปลูกได้จักปีแล้วนี่บ่มีแก่นพี่น้องเอ้ยไม้นี่ น้ำบ้านบ่าวไผ่ต้นมักใหญ่ยังบ่มีแก่นไม้ดูลาย นะ เออ หลายต้นพี่น้องต้นนี้ก็แม่นไม้ดูลาย ก่อไม้ไผ่บ้านหอบนอง นี่พี่น้อง หอบนองเลยก่อไม้ไผ่บ้านเรา พ่อแม่น้องมิลี่เนาะ ก็คือว่าทุกคนนั่น เป็นพนักงานหรือว่าเป็น ผู้หนึ่งเป็น พนักงานทำเมาว่าฉันทำเมาก็สร้าง ทั้งแม่นี่เป็นครูอาจารย์บ่หรือว่าจังไรแหละ มีก่อไรอยู่ก่อหนึ่งพี่น้อง หน่อไร เออเป็นแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นปลูกไว้ หน่อไม้ไร่พี่น้องเห็นบ่นี่หน่อไร แหนงมันดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นดอกอันนอนะ ก็เป็นลาเตอร์ผู้สาบซีแหนงพี่น้อง ต้นกล้วยอย่างเด้เพิ่นมาปลูกกล้วยตานีบ่ หรือกล้วยหยังหน่อไม้หน่อไม้ปงแหนงปงไม้ หลายดีพี่น้องเอ้ยต้นไม้ ดูลายนี่ เกือบว่าจะหอบนองนะ บ่ได้หน่อยได้นี่ฮะ วนเลยหอบนองเลย รวมแล้วสิมีอยู่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดพี่น้องแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด พอดีสิบเก้าต้นนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ดูลาสิบเก้าต้นถามว่าใหญ่เบิดนี่มีแก่นนี่ แต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่า กิโลละเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยไม่ดูลายนี่ ไม้พยุงนี่มีอยู่ หนึ่งเนาะ สองต้นนี่ สองต้นนี้ต้นนี้จะเป็นไม้ ไม้พยุงพยุงทองพี่น้องเอ้ยลักษณะแบบนี้ไม้พยุงทองเนาะ แถวอันอยู่ดงอยู่ป่านี่ทางอัน แถวหน้าทางบ้านบ่าวไผ่นี่ไม้ พยุงทองนี่ยังหลายอยู่นะแต่เมื่อก่อนตอนนี้ก็ยังมีแต่ต้นน้อยเบี้ยน้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อก่อนนี่มีอัน นายทุนหรือว่ามีอันว่าผู้ซื้อไม้แหละมาซื้อไปเบิดเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่เบี้ยน้อย มีอยู่สองต้นพี่น้องเอ้ยสองต้นสามต้นไม้ไม้พยุงทอง น้ำก็ยังหลาย มื้อนี้จักสิแห้งได้บ่แล้วนี่ฮะ คือสิได้เบิดเองน้ำมันนี่นะ เออตัวย่างจนเมื่อยยังบ่หอบ อย่างนี้แต่เสียงจักตรูตรูดอยู่ โอ้แม่นยังอันนี่พี่น้อง แม่นยังอันนี่ฮะ ว่าพดปวกกับบ่แม่น อีหยังบ่ฮู้นี่ฮะแม่นยังนี่น้องน็อตแม่นยังนี่ปวกบ่นี่ฮะ
ปวก อืม
แม่นบ่ปวก
กับพวงฮะแหละ
แม่นบ่ปวกบ่แม่นปวกนี่ฮะ
นี่
อืม ให้ให้ปลากินบ่นี่ฮะปลากินนะเนาะ
หืม หืม
โอ้
อาหารป่านี่
อาหารปลาบ่นี่ฮะ
อืม
เอ้าเจ้าฮู้ได้จังได๋ว่าอาหารปลา
อืม
อาหารปลาเดี๋ยวว่าเป็นเป็นเป็นมิตรเป็นมิตรบ่แม่นที่อาหารปลานะ
อืม
เป็นมิตรแบบคือกันว่าเขาเจ้าขายในห้างนี่บ่แม่นบ่อาหารปลาปวกนี่ก็แม่นบ่อาหารปลานี่
อืม
โอ้
เป็นปวกละล่ะ
ปวกละล่า เอ้า บัดนี้สิเฮ็ดหยังบัดนี้สิเอาให้ปลากินบ่ เอาไปแล้วพี่น้องเอาให้ปลากินเลยเอา เฮ็ด ปลาสิกินอยู่บ่นี่ฮะ
อืม
ปลาสิกินปวก
ยังไงปะ
น้ำสิแห้งแล้วปลาบ่กล้ามากินดอก
ฮะ
น้ำจากแห้งแล้ว
นี่จากไม่มันลอยอาหารนั่นมันกินแล้ววะนั่นฮะ
อืม
ฮะ ฮะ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 
แม่นลอยมากินแหละปลาซิว
อืม
ปลาน้อยเนาะ
อืมก็หน่อยมันมากิน
เออปลาน้อยมากินขนาด
อืม เพื่ออาหารปลาดิ
อ๋อหมูแดงพี่น้องมีฮอนหมูแดงเนี่ย แม่นบ่หมูแดงพี่น้องนี่เบิ่งกะคักใกล้ๆอยู่นี่ <laughs> อู้พี่น้องเอ้ยหมูแดงก็มี มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เนี่ย
เฮ้ย
อีหยัง
เด้ ทั้งหมดแดง
หางหมูแดงบ่
อืม
นี่พี่น้องหางหมูแดง
อย่าน้ำครบมือเลย
เอ อ อ้าวคมมือข่อยแล้ว
ว้า
คมมือคมมือแล้วพี่น้องเอ้ย น้องน็อตน้องน็อตเพิ่นว่ายามคมมือ อืม <laughs> โอ้โหโอ้โหพี่น้องเรา เรามาเรื่อยๆยังมีอีก ป้ามีแต่ต้นไม้มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย โซลาจะเป็นไม้ดูลาย ไม้พยุงแล้วก็กอไผ่ กอไผ่บ้านกอไผ่ อันนี้แหละ ผูกบอดอะไรพี่น้องบัวบัวอยู่ลุมผู
นี่มากินแล้ว
ต้นยังนี่ฮะ ต้นยังอีจักบ่
ต้นฉลามบับเป่า
แน่บ่ฮู้จักซ้ำ
ต้นฉลกโตเป่า
ต้นนี้ยังอันว่าเพิ่นตัดนี่ฮะ
ฮึ
ต้นยังอันว่าเพิ่นตัดปลายทางนี้ ต้นหมากยังนี่ฮะนี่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 ต้นหมากยังนี่ เจ้าฮู้บ่
กกปักคุ้งเลยฮะ
หมากฮุง โอ้ บ้านข่อยเพิ่นเอิ้นหมากสว่างไหนนี่ฮะ หมากสว่างบ่แม่นหมากฮุงบ้านข่อยเอิ้นนี่ฮะ ต้นหมากสว่างบ้านเจ้าเอิ้นต้นหมากฮุง
ก็ต้นมะกุ้งเนี่ยอันนี้มันเป็นอย่างที่
อ้าวเป็นยังเพิ่นคือตัดออก มันยาวเพิ่นบ่เนาะ
อืม
คือสิมันยาวแหละ คันเป็นแล้วเพิ่นเอาบ่ถึงเพิ่นได้ตัดออก หรือว่าเพิ่นบักเอาเอาหมากกันบ่ หรือว่าเพิ่นบักออกถิ่มบ่ไปไปเข้าห่มไปฮ้อนแดดไป
อืม แดด เขาคบมันก่อน
โอ้เป็ดไผน่ะ เป็ดไผเป็ดเจ้าบ่ฮะ
ฮะ
เป็ดเจ้าบ่นี่
แมน
โอ้ มีต้นมัน มะขามก็มีพี่น้องเอ้ยยามนี่กำลังเป็นดอก
สิบอกแหละ
กำลังเป็นดอกแต่ บ่ฮู้ว่าต้น
เอาคำให้แน่
ต้นหวาน
เอาบักคาม
มะขามหวานหรือมะขามส้มนี่
ฮะ
ขามหวานหรือขามส้มนี่
ขาหวาน
ขะ ขามหวานบ่
อืม
โอ้ขามหวานพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เป็นหมาก
ไหนบักขามหวานมันสูง
หาก็เป็นดอก ว่าซั่น
เออ อร่อยบักคำ ขาหวานกินเองก่อน เอาใบมากินเดี๋ยวก่อนเอาใบมากินเองก่อน ใบมันมากินมาฉกใบมัน
อ๋อยามใดสิได้ขายนี่พี่น้องเอ้ย ต้นชำแขงไม่ ไม่พยุงทองเนาะนี่ หรือไม่พยุงหยัง
โอ้ นี่ฮะ กินได้นี่ฮะ
กินได้บ่
อืม
บ่สมบ่
อืมส้ม ผสมมาแล้วโกขาม
เอ้า
เอาในโกขาม
จังว่าหวานจ้ะ
ฮะ
จังว่าหวานคือว่าสม คือว่าสมพอหันว่าหวานเอ้า เอ้าคือเฮ็ดแบบนั้นน่ะ คือเฮ็ดหน้าฮุบหน้าเหี่ยวว่าซั่นเมื่อกี้นี่ก็ว่ามะขามหวาน โอ้เจ้านี่ บ่แม่นขามหวานนะนี่ฮะตัวข่อยแล้วเจ้านี่ฮะกินจนตาฮิบ เนาะ
อันโกขาม
ต้นขาม
อืม
โอ้
ผูกมีอีก
มีอีก
อืม
แม่นบ่นั่นค่ะของเจ้าบ่นั่นก็ดี
อืม ก็บักขาม
สองต้นผู้ไหน
อืม
หวานบ่ต้นฮะ หรือส้ม
หวาน
หวาน
อืม
ต้นนั้นก็หวานต้นนี้ก็หวานพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบิ่งสภาพทั้งน้องนอนกินเมื่อกี้นี่โอ้ยตาคุบตาเหี่ยว คือสิหวานคัก
อืม
เนาะ
ต้นหนาเหี่ยว
โอ้กินข้าวเช้าแล้วบ่เจ้ามื้อนี้น่ะ กินแล้วข้าวตอนเช้าน่ะ เอ้าบ่ได้กินเนาะ แม่นบ่ ตอนเช้ายังบ่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็
ยังไม่กิน
ใกล้สิฮอดแล้วยังบ่ได้กินอีก
อืม
เก่งอีดีสาเจ้านี่ ข่อยรถกินข้าวเช้าก็กินแล้วข้าวเที่ยงก็สิเริ่มอยากอีกเลย
อยากได้ขนม
เอ้า เป็นแค่แมงนะกินขนมฮะ มองได้มีอันมีขนมขายแถวนี้ จักบ่มองไว้ซื้อ ฮะ
ไอ
บ่จัก ไก่บ่จากนี่ไปไป บ่อนขายขนมไก่บ่
ฮะ
ไก่บ่บ่อนขายขนมอยู่ไสคือบ่เห็นมีบ่อนขายขนม
คู่มีเพื่อนนะเพื่อน
ผู้จักทางใดบ่เห็นผู้ผู้พี่น้อง ยังอีไก่คอยไปผู้ว่ะ ไก่เติบ
<coughs> เออเจ้าเขาไปเบื้องเลือก
เนาะ
เพื่อแต่เพื่อนนะมีแต่ขนม
โอ้แนวอื่นบ่มีบ่
ข้างนอกบ่มีมีแต่เขาอะ
กอไผ่กอบงพี่น้องเอ้ย
จูบ บ้านกินใต้น้ำกินใต้ฮะจะจูบ
กอไผ่กอกอไผ่เป็นขี้หรือเป็นหยังเนี่ยฮะเริ่มเป็นขี้แล้วนี่เนาะ
ป้อยพอขีด พอขีด
ขีดไผ
เด็
ขีดเจ้าฮะ ขีดเจ้าบ่ <laughs>
เป็นผีเลยเราคิดออกไหม
โอ้ ต้นหมากหยังฉานี่ฮะ
หืมต้นไม้คนละกอง
ต้นหมากหยังนี่ ฮะ
ต้นไม้คนละกอง
หมากสารกองบ่หรือผักกระเดาต้นผักกระเดาบ่หรือต้นหยังนี่ฮะ
ต้นผัก
แม่นบ่ต้นผักกระเดา
อืม
ใบคือผักกระเดาแท้
อืมแม่นละ
เออ
แม่น เขาบ่เคยเอา เขาบ่เคยเอาไปกินมันเบื่อ มันเบื่อ
กว้างอีดีเผื่อย่างมาฮอด มาฮอด มาฮอดหมองเก่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย
พระ
หมากลำไย
มันบ่แม่น
หมากลำไยหรือหมากหยังนี่ฮะ หมากลำไยคือใบใหญ่แท้
มันไงนะปะ
เออ
กล้องบักขวา
มาข้อบ่
อืม
มาข้อสมมาข้อหวานนี่
โอ้ยวันนี้
ขอหวาน
หวาน
อืม
กินได้บ่นี่กินได้บ่
ได้
บ่เบื่อบ่
จวดจวด มันหักชมอยู่ ว่า
มาข้อสมพี่น้องเอ้ย
ลงไปหาละ
เอาลง
อืม มือสังหารมาแล้ว
เซียน
มือสังหารมาเลยนี่ฮะ มาแต่
เซียนแห่
มาแต่ทางไหนมือสังหาร
มันเป็นน้องแห่นี่แหละ
อืม หยาม
มันตึกแห
แห เราลงไปเอาปลาบ่ดิหาจะเปียกนี่ ฮะ ยังวะ
มีหอดหัวกินไข่เครื่องพี่น้อง ใส่อบเป็ดอบไก่อบแบ่อบหยังนี่โอ้ยหอมไม่ห้อยพี่น้องเอ้ยหัวกินไข่เครื่อง เพิ่นสิฮู้อยู่เนาะ เอฟ ซี เฮาหลายคน แต่ว่าบาง บางหมู่บ้านก็อาจ เพิ่นอาจสิเอิ้นชื่อนี่แตกต่างกันไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ้านเบาไผเอิ้นหัวกินไข่เครื่องนี่พี่น้อง หอมๆนะ อ่าตัวมีแห้งยาวๆพี่น้องเอ้ย สามได้กินข้าว <laughs> โอ้ยหอมคัก อ่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายทางนอกมื้อนี้ หาถ่ายในต้นไม้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่ง ต้นไม้ก็มีแต่ต้นไม้ มีประโยชน์มีราคาพี่น้องคันว่าใหญ่มีแก่นเนาะมีต้นไม้พยุงทองไม้ดูลายพี่น้องเอ้ย หาจักยามใดสิได้ขายยังต้นน้อยๆอยู่นี่ประมาณนี้เนี่ยพี่น้อง ยามใดสิได้ขายนี่ อีกหลายปีเนาะสิได้ขายเนาะ กาวานี่นะ ฮ่าพี่น้องเอ้ยพอประมาณนี้แหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเลยเนาะว่าหลายก็สิ ยาวพี่น้องเอ้ย บ่มีอันสุดอัน สิชุดจักเทื่อเว้าไปเรื่อยแห้งลามไปหลายเนาะ เว้าไปแต่มันยาวมันยืดปืดผู้ใหม่คอแห่งลายว่าซั่นเนาะมีได้ยินแต่เสียงปาก แต่เจ้าอีแหละบ่าวกับไผเอ้ยว่าซั่นวะวะอยู่คนเดียวว่าซั่น ก็จะได้ขอจบ คลิปลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพี่น้องเอ้ยเนาะราบรื่นในหน้าที่การงานคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดัง ใจหวังพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน